ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับ มีมาน้อยนะครับ วันนี้นะครับ ค่าจัดส่งก็อยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ คุณลูกค้าที่โอนก็ห้าสิบบาทนะครับปลายทางก็ห้าสิบบาทนะครับ แล้วแต่จะเมตตานะครับ เริ่มต้นจากกระถางแรกนะครับผมนะครับ Sunshine Day นะครับ Sunshine Day มีมาแบ่งสี่กระถางนะครับ กระถางละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับป้ายส้มๆนะครับทองส้มๆนะฮะ เป็นตัวเจนสองว่างั้นนะนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ นี่อีกหนึ่งกระถางนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมนะครับหนึ่งกระถาง พอวางวางลงไปแล้วยกไม่ขึ้นครับนะฮะ ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ Sunshine Day นะครับผมนะฮะอันนี้ก็ออกจะใหญ่หน่อยนะครับ Sunshine Day หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับนะฮะ หมายเลขไอเทลนะครับนะฮะ ต่อมาก็เป็นเจ้าจันเพนนะครับหน้าเทพๆนะครับผมนะฮะ แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เจ้าจันเพนหน้าฉ่ำๆสวยๆนะครับแดงส้มๆนะครับ นะฮะกระถางสี่นะครับกำลังเลี้ยงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ลูก อ๋อนี่น่าจะเป็น เป็นไม้ด่างนะฮะเป็นลูกไม้นะครับที่ผ่า ผ่าออกมานะครับ กระถางนี้ก็แบ่งอยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะครับผมนะฮะ นี่ก็ลูกไม้นะครับลูกไม้ของอัษฎาวุธนะครับผมนะฮะ ก็ผ่าแล้วนะครับเพราะว่าผมผสมจากไม้เมล็ดแล้วก็มาผ่า ผ่าแล้วพอนิ่งๆก็เอามาแบ่งปันนะครับ ลองดูนะครับไม้ยังไม่มีซื่อนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับผมต่อมาก็เป็นซับพูนผลนะครับ ซับพูนผล กระถางนี้ก็แบ่งอยู่ที่ สี่สิบบาทนะครับหน้าแดงๆส่ำๆนะครับผมนะครับ ปีศาจแดงนะครับผมนะครับติดแผงนิดๆนะครับผมนะ วันข้างหน้าอาจจะแผงมากกว่านี้นะครับผมนะครับมีขาวเข้านะครับ นะแปดสิบบาทนะครับผมนะครับ อันนี้ก็มีขาวเข้านะครับนิดๆนะครับผมนะ กำลังเก่งนะปีศาจแดงกำลังมาแรงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกตาหรือว่าเป็นหน้าแผงนะครับไม่พอขายครับออกทันพอดีครับนะฮะ <coughs> แบ่งอยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับผมนะครับอันนี้ก็ แปดสิบบาทนะครับคุณลุงคุณป้าเลือกแคปเอานะครับผมนะครับ จะบอกคุณเอ้ยหลอดนี้นะ ออกมาขาวจั๊วะแล้วก็เม็ดสวยๆนะ นะได้เป็นหมื่นเลยนะครับผมนะครับเพราะว่าไม่มีในท้องตลาดนะครับแปดสิบบาทนะครับต้นนี้ก็แปดสิบบาทเม็ดสวยๆนะครับนะ โอ้แอบขาวมาแล้วป้ายขาวนิดๆ <laughs> อ่ะต่อมาก็เป็นเอ่อ อะไรวะ คุณลุงป้าผมลืมเขาแล้วเนี่ย เทวาอภิรักษ์นะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่หกสิบ บาทนะหกสิบบาทครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็นไม้ใหม่ๆนะครับผมนะครับ นะไปยื้อแย่งกับเขามานะครับวันนี้ไปหาซื้อไม้กันนะครับ อันนี้ทองทารานะครับผมนะ ทองทารานะครับใครยังไม่มีบ้างเอ่ยนะครับแต่ถ้าซันเซ็ตน่าจะมีกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับผมเลยไม่เอาเข้ามาขายครับ <laughs> ว้าวแล้วเอามาปุ๊บนะติดมือแน่นอนนะครับผมผมเป็นพ่อค้าตัวเล็กๆกันนะทุนน้อยหอยเอ้ยทุนน้อยนะครับเงินน้อยกระเป๋าน้อยนะฮะอ่ะกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ทองทารานะเดี๋ยวสิลืมชื่อเขานะครับแบ่งอยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมร้อยเจ็ดสิบบาทเอากำไร อยู่ที่ยี่สิบบาทนะครับพอได้แบบมาขึ้นไลฟ์กลัวคุณลูกค้าจะลืมอันนี้นี่ ไม้ใหม่กิ้งลิงเลยครับผมนะครับจันเจ้านะครับผมนะฮะขอข้าวขอแกงนะครับขอแหวนทองแดงนะครับนะ จันเจ้านะครับเอาไปขึ้นกระถางห้าถางหกได้แล้วเนาะ ล้นซุ้มแล้วครับผมจันเจ้าไม้แหล่ไอเทลนะครับผมนะครับ นะจันเจ้านี่เป็นไม้ที่แบบ นะสมัยก่อนนะครับเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะผมจะได้แอบมองอยู่เลยวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะได้ เสี่ยงดวงดูครับเผื่อ จะติดมือหรือเปล่านะครับผมจันเจ้านะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจันเจ้านะครับสวยมากครับผมนะครับสุดๆนะครับผมตอนโตนะครับสวยจริงๆนะครับ ต่อมาแล้วครับผมนะ เออ เอาไอ้นั่นมาไม่ได้คุณลูกค้าเขาเรียกอะไรนะ เทพจังๆนะครับผมนะครับเออจริงจังครับผมได้มาแต่เทพคอนซูเออครับผมเทพคอนซูนะครับผมนะเทพคอนซูนะกระถางหกเอ้ยถางห้าครึ่งเนาะครับผม ห้าตื้นด้วยครับผมเทพคอนซูนะครับผม กระถางนี้นะครับนะเอานิดเอาหน่อยนะพอได้เป็นค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับแบ่งกันนะครับผมเป็นแค่ตัวผ่านนะเทพคอนซูกระถางนี้นะครับเอ้ยมือสั่นว่ะ แบ่งห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาท หรือว่าถ้าไม่ไหวสายเลี้ยงเนาะ ผมก็เอามา ให้นะครับผมนะฮะไม่รู้จะได้เลี้ยงเองหรือว่าคุณลูกค้าจะเอาไปเลี้ยงนะครับผม เทพคอนซูกระถางสี่สองใบนะครับผม เอ่อเอาที่รับได้นะครับผมผมรับได้นะครับพร้อมที่จะเจ็บจะจบ <laughs> นะครับ คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนะครับผมนะครับเทพคอนซูไม้ rare item นะครับผม อ่ะเทพจริงจังก็อยากได้มาขายเหมือนกันนะครับแต่แย่งพี่มณะไม่ทันเดี๋ยวไปเอาทางพี่มณะนะครับพี่มณะน่าจะปล่อยประมาณ เจ็ดพัน นะครับผมนะฮะแต่ไม่น่ากลัวจะอยู่กับพี่มณะ <laughs> เทพคอนซูกระถางสี่นะครับผมแบ่งอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทนะครับผมสามร้อยแปดสิบบาทนะฮะ โอเคครับผมนะครับถังนี้น่าจะหมดแล้วครับ ต่อมาก็เป็นสีเลิกงามพาสเทลเฮ้ยสีเลิกงามพาสเทลโชคล่ำซำโอ้วันนั้นผมขายเป็นสีเลิกงามเงียบปิดนะ บอกซื่อผิดพ่อค้าระดับผมเนาะว่าเดนะ กระถางนี้นะโชคล่ำซำพาสเทลนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ต่อมาก็เป็น กาค่าพริกพาสเทลนะครับผมนะครับโอ้ตัวนี้เก่งนะจะบอกให้นะ ผมเคยขายนะครับผมนะครับหนึ่งใบนะครับสามสิบบาทนะครับไม่พอขายนะครับผมวันนี้ขออนุญาตขายสามใบหนึ่งหลอดนะครับผมสี่สิบบาทพาสเทลกาค่าพริก เนี่ยลูกตาลนะครับผมนะ สองร้อยห้าสิบผมโพสต์ไปเรียบร้อยหมดอันนี้เป็นหน่อด้วยนะคุณลูกค้าใน YouTube เผื่อท่านใดนะครับผมเก็บไว้หนึ่งต้นนะครับเป็นลูกตาลลอยแก้วนะครับผมนะฮะหยอกหยอกหยอก ปีศาจลูกตาลแผงนะครับผมเป็นหน่อด้วยนะลูกค้าเป็นหน่อนะครับ เป็นหน่อนะฮะอ่ะเอามาแบ่งใน YouTube แล้วนะครับผมคุณลุงคุณป้านะครับเป็นไม้กระแสลูกตาลนะครับลูกตาลแผงนะครับผมหน่อนะครับผมให้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นมอนเทเร่นะครับผมมอนเทเร่ตัวนี้ก็โพสต์ไปเมื่อกี้นะครับไม่รู้ว่าช่อง YouTube จะได้หรือว่า อ่ะ อ่าหรือว่าทาง ทางอะไรนะเขาเรียกอะไร Facebook นะครับผม Facebook นะฮะจะได้ไป ทางเฟซนะฮะอ่ะกระถางนี้ปล่อยอยู่ที่ เอ่อสามร้อยเก้าสิบบาทมอนเทเร่กบบอนสีโปรโมทให้น้องหน่อยนะครับผมนะกำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้นะครับมอนเทเร่นะครับผม สมัยก่อนมอนเทเร่ยังไม่ดังนะครับขายหกสิบบาทนะครับโอ้โหสุดๆ <laughs> หยอกหยอกนะครับผมเสียไม้เขาหมดนะฮะ เออ เนาะ เอาทางไหนดีนะอ๋อเพิ่งเจ็ดนาทีเองเหรอครับขอรบกวนเวลาอีกจักหน่อยนะครับผมนะครับ อ่ะ ไม้ด่างใบกลมนะครับผมโอ้อันนี้ไม่ได้โพสต์ขายเลยนะ ไม้ด่างใบกลมนะครับผมนะฮะไม้ด่างใบกลมเออใครอยากดูตอนใหญ่นะ ขอมาทักดูมาได้นะครับผมนะครับขอทักดูมาได้นะครับ นะครับไม้ด่างใบกลมนะฮะตลาดจีน ขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับผมนะเทท่านะ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมนะฮะ อันนี้เป็นไม้เมล็ดสนใจไหมครับสองต้นคู่เลยนะครับนะ เผื่อท่านใดสนใหญ่ๆผ่านเข้ามาเนาะ นะครับผ่านเข้ามาเป็นไม้ด่างดีมากเลยสองต้นคู่ผมไม่กล้าแยกเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะ <laughs> นะครับผมเอาอยู่ที่ ร้อยเดียวนะครับร้อยเดียวเสียวยันตับนะครับผมนะร้อยเดียวดูดิ อย่างกันหน้าเมืองนนท์ใบกลมเลยเนาะโอ้ เป็นไม้เมล็ดคุณลูกค้าร้อยเดียว อ่า เอาละ เนี่ยใบกลมด่างบางครั้งอ่ะ ต้นนี้เป็นไม้เมล็ดที่ เขาขายได้หมื่นเจ็ดอะนะแล้วคราวนี้ เหลือ <laughs> เราก็ไปเอามานะเผื่อเพราะว่าเป็นมีดแม่อุ้มฝักเดียวกันดูซิว่าเราจะได้หมื่นเจ็ดไหมวันนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม้ด่างใบกลมนะครับ ครับ เมล็ดอะ บางครั้งอะจับทางไม่ถูกนะครับจู่ๆก็เปิดแบบ พิสดารขึ้นมานะครับไม้เมล็ดมีเสน่ห์นะครับไอ้ต้นนี้ผมก็โพสต์ไปแล้วนะครับผมนะโพสต์ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ YouTube เราเอาไม่แรงนะฮะเอาอยู่ที่ เก้าสิบบาทไม้ด่างใบกลมนะครับผมเก้าสิบบาทนะครับ เออนี่นะครับไม้ด่างใบกลมนะครับผมนะฮะกระถางนี้โอ้โหหน้าสวยฉ่ำเลยนะครับขอจากหนึ่งร้อยนะครับผมหนึ่งร้อยบาทเป็นไงครับ เปิด หาที่ไหนไม่ได้เลยนะครับผมนะครับเปิดแบบนี้นะครับสามสี่มิตินะครับผมนะฮะเออขออนุญาตแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะ สองร้อยห้าสิบบาทนะใบเดียวนี่ก็น่าจะได้เป็นหมื่นแล้วครับแต่ก็ต้องโชคดีหน่อยนะครับเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับถึงจะขายได้นะครับ <laughs> ครับกระถางนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทใครจะได้ไปเนาะคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายไม้แบบด่างเป็นเป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อนะครับ ครับอย่าไปตกใจนะครับผมแต่เขาก็มีชื่อได้นะครับถ้าเรามีความสามารถนะครับผมนะครับ เป็นลูกปีศาจแดงนะครับผมนะครับแต่โหเนาะ สุดๆอ่ะตัวนี้เปิดออกมาผมยังสะดุ้งเลยนะครับเมื่อคืนนี้ตื่นขึ้นมาตอนตีสามนะครับเห็นเข้าพอดี อ่า อันนี้เป็นเอ่อ อะไรไม่น่าตะวันฉายนะครับผมเปิดมาแดงนะ ที่แรกก็ด่างๆอันนี้เปิดแดงมานะครับแบ่งหกสิบบาทตะวันฉายนะครับผม เนี่ยน้ำเมืองนนท์ใบหอกเขามีแต่น้ำเมืองนนท์ใบกลม อัษฎาวุธมีใบหอกเสยนะครับผมนะครับ ขออนุญาตแบ่งแพงหน่อยนะครับผมนะครับณเมืองนนท์ใบหอกนะครับผมหกสิบบาทนะครับผมหยอกหยอก นะ คุณลุงคุณป้าเชื่อไหม ต้นเนี้ย ผมซื้อมาพันห้าตั้งแต่หลอดใหม่ เนาะ หลอดหลอดใหม่ยังไม่มาคุณลุงคุณป้าปีศาจแดงแผงตัวเนี้ยพันห้าอัษฎาวุธบ้านะโรคจิตเหมือนกันนะครับบางทีเห็นแล้วต้องเอานะครับผมนะไม่มีในท้องตลาดนะครับ นะฮะผมเห็นต้นต้นพี่เขาเปิด เปิดมิ้นท์นะและเปิดเหลือง เนี่ยเหลืองไม่เนี่ยเขียวแดงมิ้นท์อย่างเงี้ยโอ้โหเดี๋ยวถ้าเราตั้งตั้งแม่นะครับผม จีบได้นะครับผมนะครับแต่ผมก็หมดรุ่นแล้วครับเพราะว่าเขาต้นนี้ต้นสุดท้ายที่ผมไปแย่งมาอยู่กับพี่มานะต้นต้นนึงนะ <laughs> ใครเกิดว่าใครพลาดผมอ่ะ นี่นะครับผมเขาเรียกว่าซันชายเมื่อกี้ซันชายเดย์เนาะอันนี้ซันชาย ซันชายตัวนี้ด่างขาว นะและต้นแม่ที่ผมผ่านะด่างเหลืองด่างแดงด่างขาวโอ้โหสุดๆนะครับผมขอขออยู่ที่ เอา กัดใจให้เลยห้าสิบบาทนะครับนะ ห้าสิบบาทนะครับ ลูกไม้พิษชมพูลูกไม้พิษชมพูขออยู่ที่แปดสิบบาทเป็นไง แปดสิบบาทราคางามๆหาด่างนี้หาอย่างยากยากนะครับผมโอ้ยลิ้นแข็ง ครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะสิบสองชั่วโมงแล้วคุยเล่นคุยหน่อยนะครับผมหยอกล้อกันนะครับผมครับเดี๋ยวออเดอร์เมื่อวานนะผมจัดส่งให้ วันพรุ่งนี้นะครับแต่เช้ามืดเลยนะครับนะฮะแต่เช้ามืดเลยนะครับครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับสวัสดีครับ